บัวลอยแก้วมันม่วงคุณยายทำให้กินอร่อยมากเลยค่ะ เนื้อแป้งเหนียวหนึบหนับไม่แข็ง น้ำกะทิหอมหวานมันอร่อยกลมกล่อม พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ พอดีว่าปุ้ยซื้อมันม่วงมาหนึ่งหัวนะคะ น้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วจะเหลือเนื้อมันม่วงประมาณ สี่ร้อย กรัมนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อที่เวลาเรานำมานึ่งหรือมาต้มเขาจะได้สุกง่ายนะคะ วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นวิธีการต้มเอาค่ะ ต้มจนเนื้อมันม่วงสุกประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นก็นำเนื้อมันม่วงมาบดให้ละเอียดเลยค่ะ บดได้ละเอียดแล้วเราก็จะเติมแป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ ประมาณ สิบสอง ช้อนโต๊ะ แป้งมัน หก ช้อนโต๊ะค่ะ กะทิ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือใครจะใช้เป็นน้ำต้มมันนวดก็ได้นะคะ ในกรณีที่แป้งเหลวเกินไป ให้เติมแป้งข้าวเหนียว หรือว่าถ้าแป้งแข็งเกินไปให้เติมกะทิหรือน้ำต้มมันเพิ่มนะคะ นำแป้งมาปั้นให้เป็นแท่งกลมๆยาวๆ แล้วก็ตัดขนาดตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ปุ้ยลืมกดถ่ายวิดีโอ ตอนตัดแป้งจึงเอาตัวอย่างของบัวลอยฟักทองมาให้ดูค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด จากนั้นก็นำแป้งลงไปต้มให้สุกเลยค่ะ สังเกตถ้าแป้งสุกเขาก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำจะเดือดแรงมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตักแป้งที่สุกแล้วไปพักไว้ในน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อที่แป้งจะได้ไม่ติดกันค่ะ ถ้าเราใส่น้ำแข็งลงไปแป้งจะแข็งนะคะ ต้องใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาแบบนี้ค่ะ มาทำในส่วนของน้ำกะทิ น้ำกะทิใส่ลงไปในหม้อที่เราจะต้มนะคะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นปลายช้อน เพิ่มความหอมใส่ใบเตยลงไปค่ะ ต้มด้วยไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว เราก็จะใส่ตัวบัวลอยมันม่วงของเราลงไปเลยค่ะ นอกจากมันม่วงเราสามารถที่จะใช้เป็นฟักทอง มันแครอท หรือว่าเผือกก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับสูตรนี้ ต้มจนกะทิเดือดปุดๆก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราก็จะได้บัวลอยมันม่วง เนื้อแป้งหนึบหนับอร่อยมาก ทิ้งไว้ข้ามคืนแป้งก็ไม่แข็ง น้ำกะทิหอมหวานมันอร่อยกลมกล่อม ถ้าใครชอบอย่าลืมเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะ